ที่ผมบอกว่าคล่องอ่ะไม่ได้คล่องตัวนะคล่องใจกับพี่ โอ้ประหยัดน้ำมันอันนี้เรื่องจริง
ตรงนี้สำคัญ
ผมเติม 70 บาทอ่ะขี่มาปีกว่ายังไม่หมดเลยพี่
grom มาขับมาหลายเขตแล้วผมจะบอกให้
มีเขตไหนบ้างอ่ะ
ประเวศบางเขนสามเสนศาลายาลาประทุมคงคาพัฒนาบางบ่อบางซื่อบางซ่อนบางทองบางทองบางแคแฮ
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the
อ่อนกูไปเอาจักรยานมา สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพัฒนาเดชไม่ใช่ละช่องเรานะ Beamsaranyoo Channel ครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยผมขี่ grom จนแบบเหงามากๆแล้วแต่งมาขนาดนี้ผมไม่มีเพื่อนขี่เลย grom เนี่ยแฮชแท็กก็คือ grom Squad นะฮะต้องบอกว่าเป็นกลุ่ม grom ที่เรียกว่ามีอย่างนี้ทั่วโลกวันนี้ครับต้องบอกว่าดีไซน์ของบีมที่เปลี่ยนลุคใหม่ทุกคนได้เห็นแล้วนะฮะกับเครื่องที่เป็น power และแน่นอนนะครับว่าเป็นเกียร์แบบ 5 speed 5 speed ครับเดิมเนี่ยจะมี 4 ตอนนี้อัพเป็น 5 ตัวใหม่ล่าสุดมี G sensor brake นะฮะคุณจะเบรกหน้าทิ่มอย่างไรก็ตามก็จะไม่มีการยกหรือว่า stoppie หรือเกิดอันตรายขึ้นระบบจอนะฮะเป็นแบบดูได้ชัดง่ายขึ้น LED ต้องบอกว่าเป็น panel นะและแน่นอนไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED indicator รวมถึงท่อเป็นแบบ slip on ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมายิ่งกว่า slip on อีกนะฮะแต่ว่าเป็นท่อคู่แต่งดีขนาดนี้ขอบคุณเจ้าสำนักเอกด้วยรักที่สุดแล้ววันนี้ขี่คนเดียวเหรอนัดมาคนหนึ่งอะเพแพมเฮ้ยพาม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 เนาะจังหวะเนี้ยเฮ้ย โหจานนี่ไม่ให้คิวเลยมาแล้วนี่
ใครเรียกผมใครเรียกผม
ผมนี่แหละ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมนี้มาแบบชัดๆโอ้ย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  เพจพาม นี่ตัวแรงเหมือนกันนะเนี่ยเพจเนี้ย ไม่ธรรมดาแนะนำตัวให้ประชาชนผมหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมคงคิดครับมาจากเพจผ่ามครับ ในช่วงคิดจะซิ่งครับผ่าม
จังหวะดีกูเจอคนที่ดีกว่ากูแล้วอะวันนี้นะต้องบอกครับมาอยู่ใน channel ของผมผมอยากจะผมเหงาอะคุณ
เหงาอ่ะพี่
ผมขี่คนเดียวเนี่ยมาตลอดเลยคือ2คันที่เป็นเหมือนกันนะของผมแต่งแต่ต้องบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณครับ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 เขาไม่ดีแล้วเริ่มแก่อาจจะเห็นหน้าตาเนี่ยมันมีความแบบว่าเอ๊ะมันรถรุ่นเดียวกันหรือเปล่า มัน
ของผมนี่เดิมๆโรงงาน
เดิมโรงงาน
ก็หล่อขนาดนี้แล้ว
รอแล้ว
อันนี้คือจะ คือพี่จะขิงผมมาหล่อกว่าอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่ได้หลอกว่าแต่หลอกคนละแบบ
อ๋อคนละแบบ
อันนี้จะเป็นแบบสาย custom ถ้าใครที่แบบขี่รถเดิมกูยอมเดินดีกว่าเนี่ยก็จะมาสายนี้
ก็ดูเป็นแนวทางได้
เป็นแนวทางในการแต่งทุกคนครับอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยแต่งรถเป็นสไตล์ของตัวเอง แบบไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันหมดนะเราสามารถใส่ความเป็นตัวเองลงไปได้มันคือยานพาหนะและงานศิลปะส่วนตัว
สำหรับผมขับเดิมๆโรงงานดีกว่าประเด็นคือผมไม่ได้อะไรพูดเยอะหรอกตังออกรถก็หมดแล้วก็ขับเดิมๆดีกว่ายอมเดินก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
เดินก็ได้ขี่ก็ได้
เดินก็ได้ขี่ก็ได้
จะบอกว่าเมื่อกี้ความรู้สึกที่คุณขี่มาคุณรู้สึกไง
ผมว่าคล่อง
การมุดในเมืองการเขาเรียกว่าออกซ้ายออกขวากระจกมองข้างที่ให้เนี่ยก็ถือว่าคมชัด
พอดีที่ผมบอกว่าคล่องอ่ะไม่ได้คล่องตัวนะคล่องใจกับพี่หยอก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 
ใช่ไหม เฮ้ยจะบวกกันแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนะ
คล่องตัว
คล่องตัวแล้วมันขี่ง่ายเนาะ
คล่องตัวคล่องตัว ขี่ง่ายแต่ผมว่าช่วงแรงต้นน่ะดี แรง
ออกตัวมาเลยระบบเบรกเขาเนี่ยต่อให้คุณเกิดอุบัติเหตุเช่นมีจักรยานปาดหน้า
ดีดี อ่า
คุณกำเบรกได้นะล้อหลังจะไม่ยก
อ้าวแต่ปกติมันยกนะพี่
ปกติยก
ทำไมมันถึงไม่ยกเพราะอะไร
เพราะมันมี G sensor ระบบเบรกจะบอกว่าตอนขี่มานอกจากคุณบอกว่ามุดได้ดีแล้วเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้างกับเครื่องยนต์ของเขา
ครับ ผมว่าเครื่องยนต์น่ะ มันกระชับมากขึ้นผมไม่รู้สับซิ่งไงแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันคล่องตัว
เขาเรียกว่ามี torque เขาเดินเขาเร่งมา
มา
แล้วก็จะเรียกความเร็วเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แต่ผมว่าขับมันเหมาะกับในเมืองมากเลย
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่
สะดวกสบายแล้วก็คันมันน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก
และที่สำคัญครับทุกๆคนที่รับชมอยู่ประหยัดน้ำมัน
โอ้ประหยัดน้ำมันอันนี้เรื่องจริงผมเติม70
ตรงนี้สำคัญ
บาทอะขี่มาปีกว่ายังไม่หมดเลยพี่
มึงจอดแล้วแหละไม่น่าขี่ไม่น่าได้ครับ
<laughs> นานไป
ไม่แต่ผมจะบอกว่ามันเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย
อ๋อ E20 ไปด้วย
คุณจะเติม E10 ก็ได้คือแก๊สโซฮอล์95หรือจะเป็น E20 ก็ได้ แล้วรถก็ต้องบอกว่าเป็นรถสันดาปดีนะครับบอกแล้วแบรนด์ Honda ไม่ทำให้ผิดหวังนี่คือ Grom นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปขี่ดูเมืองคุณเนี่ยมาถึงร้านผมลวกวรจักรแล้วเนี่ย
ครับ
ผมอยากคุณพาหาคุณวันนี้ร้านผมปิดไงผมจะพาให้คุณดูว่าความคล่องตัวและการไปในเมืองบรรทัดทองเส้นเยาวราชในช่วงเวลา rush hour หรือรถติดแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
ก็คือจะโชว์วิธีการแบบคล่องตัวมุดง่ายๆเลยเอา
คล่องตัวคล่องตัว นะเดี๋ยวเราลองกันดีกว่า
ได้เลยพี่ได้เลยพี่
ลุยกันสาย
จัดไปครับผม
อ้าว
อ้าว
<laughs>
Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide.
Let's go วันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกันนะต้องบอกว่าพาไปเที่ยวในเมือง
จัดไปครับพี่
ไปวันนี้มีสหายมาขี่ด้วยกันแล้วอ้าวดีใจ
Yeah, I ain't taking orders in command, like, yeah, you about to see me on demand, like, you know on demand. If you ain't know, you about to understand. Yeah, I got the team by my side, right hand. Yeah, take it to extreme, you ain't seen it like that. Yeah, and it's the dream, and we coming for the bag.
This is Grom Squad bro ลืมนะครับนี่คือ Honda Grom ไปดูได้ขับดีมากเลยอ่ะสบายใช้งานในเมืองได้
ทำอะไรพี่
เปลี่ยนใส่กระจกผมเนี่ยจากกลมใหญ่นี่มาเป็นเล็ก
เป็นกลมเล็ก แล้วผมว่าผมชอบกลมใหญ่กลมเล็กมันไม่ค่อยเมาเท่าไหร่
<laughs> นี่อะไรลีเหรอ
รีเจนซี่
<laughs> พอเดียวกันเลย
And it's time to run it up, yeah, you know, yeah.
Maxed out, put the pedal to the floor. Yeah, on a roll, here we go, here we go. Here we go, at the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Hey, on a roll, here we go, here we go. Yeah, at the top of the class on a roll. Hey, and it's time to run it up, yeah, you know. Yeah, maxed out, put the pedal to the floor. Yeah, on a roll, here we go, here we go.
ต้องบอกว่า grom เนี่ยมันคล่องตัวมากเลยนะ
คล่องจริงพี่
เนาะเดินทางในเมืองอะไรแล้วก็ผมรู้สึกดีมากที่ได้มีเพื่อนขี่ด้วยปกติขี่อยู่คนเดียว
เหงา
แล้วเนี่ยได้มีเพื่อนแบบซีซีเท่ากันขี่เหมือนกันมุดได้เหมือนกันไม่ต้องรอจะบอกว่าองศาแฮนด์เนี่ยมันดีนะด้วย องศาแฮนด์แล้วเนี่ยเราสามารถมุดผ่านกระจกมองข้างรถในความสูงมิติซีดานได้สบาย ใช่แต่ถ้าเจอแบบรถ SUV เราก็ต้องหลบหน่อย
นิดนึง
บางทีมันแบบกระจกมองข้างเขาสูง
ขยับนิดนึง โอ้สบายนึกว่านั่งบนเมฆอ่ะเคยเป็นหงอคงอ่ะแบบผมนั่งบนเมฆเลย feel เดียวกันเลยจุก
เอ้ยแต่มันสบายจริงๆ
เฮ้ยสบายจริงพี่
โช้คเดิมนิ่มเราต้องบอกว่าเราเดินคันเร่งเนี่ยไม่ได้ย้วยนิ่มแต่ไม่ย้วยลงหลุมหรืออะไรก็ตามไม่มีกระแทก
ไม่มีกระชับลงไปปุ๊บแล้วไม่เลยคืนตัวดีมาก
เมื่อกี้เห็นมีเบรกแบบกระทันหันด้วยโอเคครับพี่
โอเคเพราะระบบ ABS ของเขารวมถึง G sensor ทำให้แบบเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ยไม่เกิดอาการสะบัดเนาะ
ใช่
ผมว่ามันดีตรงนี้
ระบบเบรกของเขาคืออะไรนะพี่
ฮะ G sensor
G sensor ของผมมี G string
นี่ไม่น่าขี่แล้วลังเหลือเกิน
ดึงขึงนังด้วยผมอะ
<laughs> ขออนุญาตวันนี้มาหาผมแล้วพาไปทานลวกวรจักรหน่อย
ได้พี่โอเคครับพี่
นะ วันนี้ขอเลี้ยงเตี๋ยวเนื้อหน่อย
จัดไปครับ
<laughs>
ไปนะครับ
ขอสักหนึ่งมุกได้ไหม
กอมมาขับมาหลายเขตแล้วผมจะบอกให้
มีเขตไหนบ้างอ่ะ
ประเวศบางเขนสามเสนศาลายาลาประทุมคงคาพัฒนาบางบ่อบางซื่อบางซ่อนบางทองบางแค
เห็นไหมผมบอกแล้วกินเสร็จเนี่ยก็ต้องมากินแล้วผมมาเลี้ยงลวกๆจริงๆเอาเลยเอาเลยทานเลย
ของแท้ผมขอชิมเลยนะพี่ผมไม่พูด ห้ามทำเพลงละ
มีเล้งต้มแซ่บด้วย จัดไป
อร่อย
เมื่อกี้เราไปกี่คนอ่ะ
สองจริงๆมาสองคนเฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะ
ไอ้หนูมันใครลูก มาช่วยถ่ายไง
มาช่วยถ่าย
แดกทั้งหมดชามเลยนั่นเราอะ
แดกเหนื่อยกว่าเราขี่อีก
ใช่
ต้องบอกว่ารถเนี่ยต้องเอานะบีมว่าขี่ในเมืองก็ได้ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไปและอีกหนึ่งนะถ้าเมื่อกี้ไม่รอรถถ่ายอ่ะป่านนี้ก็ถึงมานานแล้ว
โอ้โหจริงๆพี่ถ้าไม่ได้โรลลิ่งนะแป๊บเดียว
ได้
จริงป่ะจริงป่ะจริงจริงจริง
จริง
บอกว่า grom 125 เนี่ยแรงกำลังดีสำหรับในเมืองมีเกียร์ 5 speed ทำให้ไม่ต้องแบบใช้รอบตึงตลอดประหยัดน้ำมันขึ้นการขับขี่ก็ดีขึ้นด้วยแบบG sensor จะเบรกหน้าเบรกหลังล็อกอย่างไรมันก็ไม่ล็อกให้เราปลอดภัยแถมแบบไฟหน้าก็ส่องสว่าง positioning เป็นไงคุณอะ
ดีนะผมชอบนะผมชอบนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันอันเนี้ยของจริงเพราะว่าผมเติมมา50
สบาย
บาทจากสายไหมเนี่ยแล้วขับมาเนี่ย จริงผมเติม50 บาทขับมาเนี่ยแล้วก็วิ่งวนวิ่งวนยังไม่หมดเลยเหลืออีก2 ขีด
จากสายไหมเหรอ
สายไหมพี่
สุดยอดอ่ะ
รามอินทรา39พูดผิดรามอินทรา 39ก็ไกลเหมือนกันนะ
โอ้โหอ๋อก็อยู่ตรงนั้น ไกลนะมาเข้าเมืองตรงเนี้ย
ไกลนะ คุ้มนะ60,000 60,000 60,000ต้นๆรุ่นไม่ท็อปไหมรุ่นไม่ท็อป69,000รุ่นท็อป70,000ผมว่าคุ้ม
ราคาไปได้
ราคาไปได้
แล้วต้องบอกว่ามีการจัดไฟแนนซ์สบายด้วย ผ่อนเดือนละ 3,000
ชิวๆ 3,000
Honda GROM นะ
Honda GROM
ก็เกิดมาเนี่ยแม่สอนขี่จักรยานใช่ไหมแม่ออก msx grom มาให้หัดขี่เลย
โอ้ตั้งแต่เด็กเลย
ครับเกิดมาแม่หัดขี่ใช่ไหมเกิด
เหรอ
แต่ตัวนี้เพิ่งออก
มา
นี่
เมื่อ
อายุประมาณ10 ขวบ
อ่ะ
ตัวนี้เพิ่งออกเองนะ
เอาเหรอเออนั่นแหละ
บอกวันนี้ฝากด้วยนะครับแล้วขอบคุณมากๆเลยวันนี้ได้มีสหายได้มาขี่ร่วมกันฝากผ่ามด้วยทุกคนผ่ามไหนทุกคนพูดหน่อย เรื่องผ่ามกูเหนื่อยละกูโดนบ่น
ยังไงก็ฝากช่องผ่ามนะครับผมผอพึ่งไม่เอกสารหมอมาครับเป็นเพจมีสาระมีความรู้ครับผมใครอยากได้ความรู้สาระคดีอะไรเงี้ยไปดูช่องผมได้เลยครับ เป็นเพจตลกปกฮาแก้เครียดก็มาดูกันได้แล้วก็ฝากร้านพี่บีมด้วยร้านลวกๆนี่เฮ้ยแต่อร่อยจริงนะ
อร่อยไหม
ของแท้ของแท้
กินต่อจัดเลยขอบคุณมากวันนี้
อร่อยไม่อร่อยดูนี่
ขอบคุณอย่าลืมนะฮะถ้าคุณอยากจะเป็นวัยรุ่น grom หรือ Grom Squad อย่าลืมนะฮะ Honda Grom 125 เจอกัน
ยังไงฝากด้วยครับผม Honda GROM ครับ จับไปครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริงว่ะ